มาแล้วครับเพื่อนๆสมาชิก วันนี้เจมิวประกาศลดราคาทุกคันแบบลดเทกระจาด ขาดทุนกันไปเลยทีเดียว Nissan Almera 1.2e ปี 2013 รถสวยๆ ไมล์แสนกว่าโล วันนี้เอาไปเลยครับ เอาไปเลยครับ ตัดสด 139,000 บาทเพื่อนๆ ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ครับคันนี้ สวยๆ แม็กจัดทรงห้องเครื่องใสๆเดิมๆครับเพื่อนๆ ใครตามหางบประมาณแบบนี้ เทียบเท่ามอเตอร์ไซค์แพงกว่าสกูปปี้ไอสักนิดหน่อย คุ้มค่าเบาะภายในใสสะอาด แอร์เย็นๆฉ่ำเกียร์ออโต้อีกด้วย 139,000 บาท ตัดสดไม่ต้องต่อรองแล้ว จัดไฟแนนซ์พูดคุยกันได้ดูแลทุกจังหวัด อยู่ใกล้ไกลดูแลทั้งหมด สนใจคันนี้จอดอยู่บางบอนครับเพื่อนๆ ต่างจังหวัดวิดีโอคอลได้ครับ ส่งคลิปให้จุใจทุกซอกทุกมุมครับ โทรมาด่วน 0885845375 ครับ